สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch five วันนี้ผมก๊อฟ Catch five จะแนะนำเทคนิควิธีการตั้งค่า Facebook ให้ผู้ติดตามเป็นเฉพาะเพื่อนเท่านั้นนะครับ ณ ปัจจุบันครับ Facebook เนี่ยอนุญาตให้ผู้อื่นเนี่ยติดตามเราได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือคนอื่นที่ไม่รู้จักก็สามารถติดตามได้นะ ถ้าเราตั้งค่าให้เป็นสาธารณะนะครับในการติดตามนะครับ ซึ่งบางครั้งเนี่ยมีประโยชน์แล้วก็มีโทษเหมือนกันนะ บางครั้งเนี่ยบางคนก็นำโพสต์ของเรานะครับไปใช้ในส่วนของไม่ดีก็มีนะครับ อาจจะมีการไปดราม่าต่างๆก็ได้นะครับ ซึ่งบางครั้งเนี่ยถ้าเราต้องการความเป็นส่วนตัวนะครับ เราสามารถตั้งค่าให้ผู้ติดตามเนี่ยเป็นเฉพาะเพื่อนของเราเท่านั้นก็ได้นะครับ ซึ่งขั้นตอนในการตั้งค่าตรงนี้ทำยังไง ไปชมกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูเทคนิคนะครับวิธีการตั้งค่า Facebook ให้ผู้ติดตามเป็นเฉพาะเพื่อนเท่านั้นนะครับ เพื่อเพิ่มความเป็นส่วนตัวของเรานะครับ เพื่อป้องกันคนอื่นจะแคปโพสต์ของเรานะครับไปใช้งานนะครับ ถ้าไม่ใช่เพื่อนเราเนี่ยก็จะไม่สามารถมาติดตามเราได้นะครับขั้นตอนง่ายๆก็คือกดไปที่ Facebook ครับกดไปที่ Facebook นะครับจากนั้นกดมาที่เมนูด้านล่างครับเมนูนะครับที่พี่ก๊อฟชี้อยู่ด้านขวาล่างนะครับ กดมาที่หน้าเมนูนะครับ แล้วก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับพอเข้ามาหน้านี้นะครับ กดไปที่รูปฟันเฟืองด้านบนครับด้านขวานะครับ ฟันเฟืองด้านบนมุมขวานะ แตะเข้าไปครับ เมื่อเข้ามานะครับ ให้เลื่อนลงมาหาหัวข้อคำว่ากลุ่มเป้าหมายและการแสดงผลครับ กลุ่มเป้าหมายและการแสดงผลนะครับ จากนั้นมาที่หัวข้อผู้ติดตามและเนื้อหาสาธารณะนะครับ ผู้ติดตามและเนื้อหาสาธารณะนะครับ ตรงนี้นะครับ แตะเข้าไปครับ เมื่อเราแตะเข้ามาครับ มาที่หัวข้อแรกครับ ผู้ที่สามารถติดตามฉันได้ อันนี้สำคัญเลยนะครับว่าเรานะครับจะให้ผู้ใครเนี่ยมาติดตามเราได้นะครับ ผู้ติดตามจะเห็นโพสต์คลิป Reel และ story ของเราเห็นไหม เพื่อนจะติดตามโพสต์เราได้คลิป Reel เราได้เห็นไหมตรงนี้นะครับ ก็คือเขาสามารถมาดูเราได้นะครับ ตรงนี้เราแตะเข้าไปตรงนี้คำว่าสาธารณะนะครับ แตะเข้าไปครับ แล้วก็เลือกมาที่คำว่าเพื่อนครับ เปลี่ยนเป็นเพื่อนนะครับ เฉพาะเพื่อนเท่านั้นที่จะสามารถติดตามเราได้ และก็เห็นโพสต์ต่างๆของเราได้นะครับ อันนี้เราสามารถเลือกได้นะครับ ตรงนี้นะครับสำหรับใครที่ต้องการความเป็นส่วนตัวมากขึ้นนะครับ ต่อมาครับอีกอย่างหนึ่งที่อยากแนะนำว่าให้มาตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ ก็คือใครที่ดูผู้ติดตามของคุณบนไทม์ไลน์ของคุณได้นะครับ อันนี้นะครับก็สำคัญเหมือนกันนะครับ คือบางคนเนี่ยสามารถมาดูว่ามีใครติดตามเราได้บ้างนะครับ ว่าสามารถมาดูว่าเอ้ยคนนี้ติดตามเรานะครับ อาจจะมาอ้อมๆมาดูแล้วก็มาอ้างเป็นคนก็ได้นะครับ อันนี้ก็ควรข้อควรระวังเลยนะ ก็คือถ้าเราต้องการความเป็นส่วนตัวมากขึ้นนะครับ ก็มาแตะตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกเลยครับกำหนดเลยครับว่าใครบ้างนะครับที่สามารถดูผู้ติดตามเราได้บ้างนะครับ อันนี้เราสามารถเลือกได้นะครับ อาจจะเป็นสาธารณะเพื่อนเพื่อนยกเว้นคนรู้จักเฉพาะชั้นนะครับ คนรู้จักและเพื่อนสนิทนะครับอ่าพี่ก๊อฟขออนุญาตเป็นเพื่อนสนิทอย่างเงี้ยแตะเป็นเพื่อนสนิทนะครับ แล้วก็ตั้งค่าตรงนี้ไว้เพื่อเพิ่มความปลอดภัยนะครับ เพราะปัจจุบันเราจะเห็นกรณีข่าวสารเยอะมากที่มีการแคปโพสต์นะครับ เอ๊ะไม่รู้จักกันยังมาแคปโพสต์เราได้ไง ก็ถ้าเกิดเราเปิดเป็นสาธารณะเนี่ย ก็ใครก็เข้าสามารถเข้ามาติดตามเราได้ อันเนี้ยเราสามารถเพิ่มความเป็นส่วนตัวโดยการตั้งค่าตรงนี้ได้เลยครับ และนี่ก็เป็นเทคนิคนะครับที่มาฝากกันในวันนี้ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ ก่อนจะจากกันไปครับ อยากให้กำลังใจพวกเรานะครับ สามารถกด Super Thanks นะครับ เพื่อเป็นทุนทรัพย์ในการพัฒนาช่องต่อไป หรือจะกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch five ครับ